ต่อไปนะคะคือเรื่องความสัมพันธ์ แบบด้านด้านด้านสามเหลี่ยมสองรูปจะเท่ากันทุกประการก็อันนี้ในรูปแบบที่สามนะคะก็คือแบบด้านด้านด้านที่ผ่านมามันมีแบบอะไรบ้างที่เราทำไปแล้วก็คือแบบที่หนึ่งก็คือด้านมุมด้านแบบที่สองก็คือมุมด้านมุมเพราะฉะนั้นถ้าเราไปเจอสมบัตินะทั้งสองที่ผ่านมานั้นก็สามารถบอกได้ว่าสามเหลี่ยมที่ มีความสัมพันธ์ทั้งสองแบบนั้นก็คือต้องเท่ากันทุกประการอันนี้ก็เป็นแบบที่สามนะคะแบบที่สามก็คือถ้านักเรียนสามารถหาความสัมพันธ์แบบด้านด้านด้านได้นั่นแสดงว่าสามเหลี่ยมสองรูปนั้นก็เท่ากันทุกประการเหมือนกันนะคะอันนี้มาดูตัวอย่างสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการแบบด้านด้านด้านนะก็ไม่มีอะไรมากนะคะคำว่าด้านด้านด้านหมายความว่ามีด้านเท่ากันสามด้านนั่นเองเป็นคู่คู่นะคะระหว่างสามเหลี่ยมสองรูป เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคู่ไหนบ้างนะตอนนี้มาดูรูปเลยค่ะสามเหลี่ยม เอ บี ซี กับสามเหลี่ยม ดี อี เอฟ นะเหมือนเดิมเอาเอาเอาด้านแรกเลยนะคะครูจะใช้ด้านนี้นะคะด้านนี้ด้านนี้จะสัมพันธ์กับด้าน อี เอฟ นะคะรู้ได้ไงว่าสัมพันธ์นี้ดูว่าเขาขีดกี่ขีดคะขีดหนึ่งขีดแบบนี้นี่คือคู่แรกนะคะด้านแรกที่เราจะอาจจะใส่เป็นเป็นด้านแรกก็ได้นะ แบบนี้นะคะด้านนี้แล้วก็ด้านนี้ นะคะนี่เขาเรียกว่าความสัมพันธ์อันแรกด้านด้านนี้เท่ากับด้านนี้สองรูปนี้นะคะเอาละต่อไปเราไปดูด้านอื่นบ้างนะคะมันยังไม่ครบสามด้านนะ เอาเป็นว่าด้าน ด้านนี้ที่ครูเห็นเนี่ยสัญลักษณ์มันมีกี่ขีด มันจะเท่ากับด้าน ดี เอฟ นะ เอ ซี เท่ากับ ดี เอฟ ทำไมถึงทราบว่ามันเท่าเขาใช้สัญลักษณ์ความเท่าโดยการใช้ขีดสองขีดแสดงแบบนี้ นะคะนั่นแสดงว่าด้านที่สองที่ที่ครูได้มาจากรูปนะคะจากรูปความสัมพันธ์ก็คือด้านนี้ สองด้านนี้ นะสัมพันธ์กันด้านที่สองนี่คือคู่นี้คือด้านที่สอง นะอ่าพอจะดูออกไหมคะทีนี้เหลืออีกด้านหนึ่งที่มันเท่ากันแน่ๆนะถ้านักเรียนเห็นอยู่แล้วด้านนี้ ขอโทษค่ะด้าน A ด้าน เอ บี ด้าน เอ บี ไปเท่ากับด้าน ดี อี ทำไมรู้ว่าเท่าสัญลักษณ์มันบอกเราไงคะกี่ขีดคะเนี่ย สามขีดนะตรงนี้ก็มีสามขีด นี่แสดงว่าสองด้านนี้เท่ากันนั่นแสดงว่ามันเป็นด้านแบบที่แบบที่สามนั่นก็คือด้านนี้ด้านนี้นะคะกับด้านนี้นะคะด้านด้านด้านนี่คือ การสมในของด้านบนสามเหลี่ยมทั้งสองรูปนะคะพอมองแบบนี้นักเรียนสามารถที่จะเขียนความสัมพันธ์ในรูปแบบพิสูจน์ได้นะคะแบบพิสูจน์ได้ พิสูจน์ยังไง เดี๋ยวมาดูนะคะน่าจะเข้าใจกันแล้วแหละ อาจจะเข้าใจกันแล้ว พิสูจน์ด้วยการบอกว่าข้อที่หนึ่งเอาด้านแรกเลยนะ ขีดด้านแรกเราอะไรนะ บี ซี นะคะ ก็คือด้านนี้ กับด้านนี้ใช่ไหม บี ซี เท่ากับด้าน อี เอฟ ของรูปที่สอง นะทำไมถึงรู้ว่าเท่า เพราะโจทย์ทำไมคะ โจทย์กำหนด ใช่ไหม อันนี้ก็ตามแบบฟอร์มเดิม อันที่สองเราก็ไปหาด้านที่สอง ด้านที่สอง ด้านที่สองเมื่อกี้เราใช้สีอะไร สีแดง เราจะเริ่มต้นที่รูปนี้ก่อนนะ ด้านนี้ก่อน แล้วค่อยมาด้านที่สองนี้นะ นั่นหมายถึงว่าด้าน A เอ ซี เราเริ่มนับที่รูปแรกทางซ้ายก่อนนะคะ ไปเท่ากับด้าน ดี เอฟ ดี เอฟ ทำไมถึงเท่า เพราะโจทย์ทำไมเหมือนกัน โจทย์กำหนดเหมือนกันนะ โจทย์กำหนด อ่ะ เพราะนั้นเราได้แล้วสองด้านแล้ว ทีนี้เรามาดูด้านที่สาม ด้านที่สามก็คือด้านที่เป็นสีเขียว ใช่ไหม เราก็ดูอันที่สามเป็นข้อสามเลยนะ คือด้าน เอ บี ไปเท่ากับด้านอะไรคะ ด้าน ดี อี อ่ะ ด้านด้านไม่ใช่มุม ด้าน ดี อี ทำไมถึงรู้ว่าเท่า เพราะโจทย์ทำไมคะ โจทย์กำหนดให้ ทำไมถึงกำหนด รู้ได้ว่ากำหนด เพราะเขาขีดมาให้สามขีดนะ เราก็จะครบแล้วสามข้อก็คือด้าน ด้าน แล้วก็ด้าน ใช่ไหมคะ เมื่อครบสามข้อนี้ก็สรุปได้ทันทีว่าข้อสี่ สามเหลี่ยม A B C คือสามเหลี่ยมรูปแรกนี้นะคะ อ่า เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม มีสัญลักษณ์เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยมรูปนี้ค่ะ ก็คือ D E F D E แล้วก็ F นะ ทำไมถึงเท่าก็จากข้อหนึ่งถึงข้อสามแบบไหนคะ ด้านด้านด้าน ดอ ดอ แล้วก็ดอ แบบนี้ค่ะ ด้านด้านด้าน เพราะนั้นตอนนี้ อ่า เรียบร้อย เราพิสูจน์ให้เขาเห็นแล้วว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้เท่ากันทุกประการด้วยเหตุผลแบบด้านด้านด้านนะคะ ด้านด้านด้าน เหตุผลนี้ ทีนี้เราไปดูเลยว่ามุมมาเกี่ยวข้องไหมในความสัมพันธ์แบบนี้ มุมไม่ได้เกี่ยวข้องเลย นักเรียนเห็นไหมว่าเขาไม่ได้ให้ค่าของมุมมาเลยว่ามุมไหนเท่ากับมุมไหน เพราะนั้นก็ไม่ต้องไปสนใจดูแต่เพียงว่าด้านด้านด้านก็พอนะคะ ไปทดสอบดูหน่อยซิว่าพอจะมองออกไหมว่ารูปไหนเป็นด้านด้านด้าน ข้อหนึ่งใช่ไหม ข้อหนึ่งใช่ไหมเนี่ย ข้อหนึ่งใช่นะคะ แบบด้านด้านด้าน ด้านไหนบ้าง อ่ะ ด้านที่หนึ่งคือด้านนี้ ด้านนี้ ด้านที่หนึ่งนะคะ นี่คือด้านที่หนึ่ง อ่ะ เท่ากัน ด้านซ้ายเท่ากับด้านขวาด้านนี้ ต่อไปด้านที่สอง อ่า ด้านนี้ เปลี่ยนสีหน่อยจะได้ดูแตกต่าง ด้านนี้เท่ากับด้านนี้ อ่ะ ต่อไปด้านไหนเท่ากันอีก <coughs> อ่า ด้านนี้เท่ากับด้านนี้ อ่ะ เขียนให้มันดูแยกกัน นะคะ ก็จะเป็นด้านด้านด้าน เพราะว่าด้านนี้ที่เท่ากัน เพราะมันเป็นด้าน ด้านอะไรเอ่ย ตรงนี้ค่ะ ด้านเขียวเนี่ยมันเป็นด้านร่วม โจทย์ไม่ต้องกำหนดอะไรมาแต่ว่ามันเป็นด้านที่ใช้ร่วมกันส่วนนี้จะเป็นโจทย์กำหนดใช่ไหมคะหนึ่งขีดนี่คือโจทย์กำหนดอ่าสองขีดนี่ก็คือโจทย์กำหนดสองขีดอันนี้จะโจทย์กำหนดเพราะนั้นส่วนที่โจทย์กำหนด เราก็ ไม่ต้องไปใช้เหตุผลอื่นนอกจากโจทย์กำหนดอ่าไปดูข้อสองเลยค่ะข้อสองด้านด้านด้านไม่เอ่ย ไม่นะคะให้มาด้านเดียวเอง ให้มาด้านเดียวเองก็คือด้านนี้นอกนั้นไม่ให้ด้านไหนไปเลย เราไม่สนใจเพราะเรากำลังดูเรื่องด้านด้านด้านอยู่ให้มามันจะเป็น ไปเกี่ยวข้องกับสมบัติไหนเราก็ยังไม่สนใจตอนนี้ให้ดูแต่คำว่าด้านด้านด้านนะคะให้มาด้านเดียวอย่างนี้ก็เป็นไงเลยคะบอกไปเลยว่าอ่าอันนี้ไม่ไม่เป็น ไม่เป็นแบบด้านด้านด้านนะไม่เป็นแบบด้านด้านด้านอ่าไปดูข้อสามเลยค่ะ อ่ารูปแบบนี้เป็นด้านด้านด้านไหม ให้มากี่ด้าน ให้มาด้านเดียวอีกแล้วนะให้มาด้านเดียวอีกแล้วด้านไหนล่ะนี่ค่ะด้านนี้ ด้านนี้ปึ๊บหนึ่งขีดเท่ากับด้านนี้หนึ่งขีดนะขีดยาวมาเลยแบบนี้ เพราะนั้นสองด้านนี้เท่ากันด้านเดียวนอกนั้นในรูปนี้มีตรงไหนที่เป็นด้านเท่าอีกไหมด้านนี้เท่ากับด้านนี้ไหมโจทย์ก็ไม่ได้ให้มา ด้านนี้เท่ากับด้านนี้ไหมโจทย์ก็ไม่ได้ให้มาเพราะนั้นให้มาแค่นี้ก็ถือว่าไม่อะไรคะ อ่าไม่ใช่ ด้านด้านด้าน ไม่ใช่ด้านด้านด้านอ่ะข้ามไปเลยค่ะไม่ใช่ไม่ใช่ก็ไปข้อสี่ข้อสี่ใช่ไหม โอ้ข้อสี่ให้มาใกล้เคียงเหมือนจะใกล้เคียงเนาะ ข้อสี่เนี่ยมองสิให้ด้านนี้มาอ่ะด้านนี้ เท่ากับด้านนี้เอาไปวาดฝั่งนู้นก่อนทำไมถึงรู้ว่าด้านนี้เท่ากันมันให้อะไรมาเนี่ยให้ขีดมาแบบนี้แสดงว่าสองด้านนี้เท่ากันแล้วหนึ่งหนึ่งคู่ละต่อไปคู่ไหนเท่ากันอีก คู่นี้ไงคู่นี้เห็นไหมให้ให้มากี่ขีด ให้มาสองขีดนะกับด้านนี้เท่ากันแน่เพราะให้มากี่ขีดเหมือนกันสองขีดเหมือนกัน อ่ะแล้วด้านที่เหลือล่ะคะ เพราะเรากำลังด้านด้านด้านอยู่ใช่ไหม อ่าด้านนี้ ด้านนี้เท่ากับด้านนี้ไหม เท่าไหมคะ ไม่อันนี้ไม่เท่าเพราะอะไรมันไม่มีสัญลักษณ์บ่งบอกว่าเท่าเพราะนั้นโจทย์ให้มาไม่ครบแบบนี้ก็แสดงว่าอันนี้ไม่ใช่อะไร อ่าไม่เป็น สมบัติด้านด้านแล้วก็ด้านไม่ใช่สมบัตินี้ นะข้อนี้ไม่ใช่นะเรากำลังสนใจสมบัติด้านด้านด้านอยู่นะคะไปดูข้อห้าสิด้านด้านด้านไหม ข้อห้าไปดูเลยอ่าทีนี้เรามาดูซิด้านแรกที่เท่ากันอ่าให้ด้านนี้เท่ากันทำไมรู้กับด้านนี้ ที่รู้ว่าเท่าเพราะมันใส่อะไรเหมือนกันสัญลักษณ์หนึ่งขีดเหมือนกันแบบนี้ต่อไป อ่ะด้านนี้ค่ะด้านนี้ ด้านนี้เท่ากับด้านล่างที่มันเท่ากันเพราะอะไรครูเห็นสัญลักษณ์อะไรอยู่ สัญลักษณ์สองขีดแบบนี้ นะเอาละได้แล้วนะสองคู่นะสีม่วงสองคู่แล้วต่อไปมาดูตรงนี้เห็นไหมเห็นอะไรไหมลูกเห็นไหม อ่าด้านนี้เท่ากับด้านนี้ สองด้านนี้ทำไมกันอยู่ ซ้อนกันอยู่ นั่นแสดงว่าด้านรูปสี่ สามเหลี่ยมสองรูปนะคือรูปนี้ รูปนี้ รูปนี้นะคะรูปที่หนึ่งกับรูปที่สองเนี่ยสามเหลี่ยมสองรูปนี้เท่ากันทุกประการแบบด้านด้านด้านนะคะนี่คือด้านที่หนึ่ง นะด้านที่หนึ่งด้านที่สอง แล้วก็ด้านที่สามซ้อนกันอยู่สามสามซ้อนกันอยู่ตรงนี้นะคะเพราะนั้นเราจะมีทั้งหมดสามคู่ที่เป็นด้านด้านด้านนะคะอันนี้ก็บอกไปเลยว่าเป็นสมบัติ เป็น ด้านด้านแล้วก็ด้านอันนี้เป็นนะคะเป็นอ่ะไปข้อหกเลยค่ะข้อหก โอ้อันนี้ให้สีมาเรียบร้อยครูไม่ต้องลงสีให้เลยนะเพราะนั้นตอนนี้สามเหลี่ยมสองรูปนี้เท่ากันทุกประการแบบด้านด้านด้านไหม เท่ากันทุกประการแบบด้านด้านด้านเห็นไหมคะสีส้มสีส้มเท่ากับสีส้มสีเหลืองเท่ากับด้านสีเหลืองเท่ากับด้านสีเหลืองด้านสีฟ้าเท่ากับด้านสีสีฟ้านั่นแสดงว่าครบทั้งคู่สามคู่เลยนะคะเมื่อครบสามคู่นั่นคือ คู่ที่หนึ่งด้านที่หนึ่งอ่า ด้านที่สองแล้วก็ด้านที่สามมีครบสามด้านนั่นก็คือเขาเป็นสมบัตินี้ด้านด้านด้านนะคะไปดูเลยค่ะข้อเจ็ด ข้อเจ็ดด้านด้านด้านไหมโอ้ชัดเจนจริงๆแล้วคืออะไรนั่นเองด้านด้านด้านใช่ไหมด้านหนึ่งขีดเท่ากับหนึ่งขีดสองขีดเท่ากับสองขีดสามขีดเท่ากับอะไรสามขีดนะแสดงว่ามีครบคู่ไหมคะมีครบคู่เลยก็คือด้านด้านแล้วก็ด้านเห็นไหมอันนี้เป็นนะเป็นเป็นสมบัติด้านด้านด้านอ่ะไปดูข้อแปดค่ะมีสมบัติด้านด้านด้านไหม ให้มากี่ด้านที่เท่ากัน ให้มาด้านเดียวใช่ไหมเห็นไหมเนี่ยมองแล้วเห็นไหมให้มาหนึ่งขีดตรงนี้แล้วก็อันนี้กับสามเหลี่ยมรูปด้านล่างนะก็หนึ่งขีดมันก็ไม่มีด้านไหนให้เรามาอีกสัญลักษณ์ของความเท่าก็ไม่มีนะไม่มีอะไรบ่งบอกเลยว่าสองด้านนี้เท่ากันเส้นนี้จริงๆเส้นนี้เท่ากันนะเพราะเป็นด้านร่วมเป็นมีแค่แค่สิ่งที่เรารู้เนี่ย ก็คือตรงนี้นั่นเองนะคะตรงนี้ตรงนี้เป็นด้านร่วมของสามเหลี่ยมได้นะอ่ะสรุปแล้วมีด้านให้แค่สองด้านที่สามารถบอกได้ว่าเท่ากันแต่ด้านตรงนี้ไม่บอกนะด้านตรงนี้ไม่ได้บอกเราเลยนะด้านตรงนี้ไม่บอกฉะนั้นเราก็เลยไม่รู้ว่ามันเท่ากันแบบสามด้านด้านหรือเปล่านะอ่านั้นก็สรุปไม่ได้ข้อนี้ก็เลยบอกว่าไม่อะไรคะ ไม่เป็น ด้านด้านแล้วก็ด้านแบบนี้ค่ะ เอาละค่ะพอน่าจะพอเข้าใจแล้วนะว่าสมบัติแบบด้านด้านด้านค่อนข้างง่ายหน่อยนะมันแค่มองแต่ด้านอย่างเดียวไม่ต้องมองอะไรเลยขอให้ด้านเท่ากันเราก็สามารถบอกได้ว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้เท่ากันทุกประการแล้วนะ ค่ะ อ่าเท่านี้ก่อนนะคะ